โอ้ มีทางอ้อมไปต่ออีก ลงเลยนี่ ครับ ทางลงค่อนข้างหวาดเสียว <laughs> คืออยู่ จุดชมวิวภูลังกานะครับ <laughs> ทางนะครับ จุดชมวิว <laughs> จุดชมวิวภูลังกานะครับ ดูข้างล่าง <laughs> จะเดินไปเบิ่งกัน อุ้ย อุ้ย คือบ่น้อนี่ มันโยกนะครับ มันโยก <laughs> ว่าจะเดินไปดู ทางยังเสียวเลย เราคงไม่น่าจะไปได้ ดูนะครับ ไม้โยกตามนะครับ เขย่านี่ไม้โยกตาม ดูไม้ตัวนี้ <laughs> ดูนะครับ ความหวาดเสียว ดูตะปู โอ้โห